มาคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ว่า ชุด
อ่ะขอแพนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับน้องบีเวอร์น้องบีเวอร์พาไปตะลุยหน่อยค่ะ
อ้าว
ตะลุยไปไหนครับผมตอนนี้คือเราตะลุยมาในที่ที่แบบว่าที่มันควรจะมา
ตอนเนี้ยเราแบบคนครบหมดแล้วใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้มีคนทยอยกลับไปหมดแล้วซึ่งตอนนี้ในตัวเนี้ยมีแค่บีเวอร์น้องณดล
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว
แล้วก็น้องวิน
วินก็จะกลับ
ผมจะไปม็อบเหรอ
แล้วก็
แล้ว
เอ้ย
หยินวอพร้อม
ม็อบไหนวะ ไม่เอางี้
ไม่มองอะไรนะ
ตอนนี้เขามีม็อบนะทุกคน
ผมจะ พูดถึงคนที่ทุกคนอาจจะยังไม่เจออย่างเช่นแบบปรับอะไรอย่างนี้แล้วก็มีใคร
อย่าไปพูดถึงมันเลย
เอ้ย
เอาโอเค
เสียเวลา
โอเคโอเค
คิดถึงปะเนี่ย
เปลือง
ไม่คิดถึงแต่ว่า
ไม่คิดถึง
ให้กำลังใจหน่อยช่วงนี้มีคนสอบแล้วก็มีทั้งคนสอบแล้วก็คนเปิดเทอม
อ๋อ
มัธยมเนี่ยก็กำลังจะเปิดเทอมไปแล้วแหละ
เขาไม่ได้สอบแข่งกันแล้วเหรอ
ส่วนมหาลัยก็ช่วงนี้กำลังสอบ
สอบก็ต้องปิดเทอมดิ
นี้
มหาลัยกับมัธยมไงลูก
เอามันเรียนคนละช่วงกันมันสอบมันโอเคถือว่าเป็นคำถามที่ดีครับเพราะฉะนั้นนะครับมาบอลตอบ
อ่ะ นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ย
สู้ๆฮะ
ตั้งใจเรียนนะครับผม เพราะว่า
เขาบอกว่าจะสอบตั้งใจสอบ
ครับผมขอให้ตั้งใจสอบนะครับเพราะว่าการเรียน
ล่าสุดขอหันกล้องมาเรื่องนี้แป๊บ
กูถามกูทำไม
หิวแหละ
ถามกูทำไม
เดี๋ยวพี่
หิวแหละ
แขกรับเชิญผมน้อยใจแล้วมา
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถามผมทำไมนะ อ่ะคำถามคืออะไรนะขออีกทีดิ
แบบให้กำลังใจเขาหน่อย
เขาจะอยู่ในช่วงสอบช่วงเรียนอะไรกันเนี่ยอย่างผมเองก็กำลังจะสอบ
ใช่ฮะ เราก็ต้องนึกอยู่นะนึกในหัวตัวเองนะว่าการที่เรา
อืม
ถ้าเรารวยหรือยังอะเราต้องถามตัวเองว่าเรารวยหรือยัง
อ่า
คือถ้าสมมติเรายังไม่รวยเนี่ยเราอยากจะมีเงินเราอยากจะขยับฐานะตัวเองขึ้นไปไหม คือถ้าเราอยากเลยนะ เราต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะทำได้ยังไงอะ
ต้อง ยังไงฮะ
ใช่
นั่นสิ
ก็คือการศึกษาเนี่ยมันก็คือหนึ่งในวิธีทางนั้นไง
อืม
คุณก็ต้องตั้งใจเรียนนึกออกไหม
อืม ตั้งใจเรียน
เออแต่ถ้าบอกว่าคุณบอกว่าคุณรวยอยู่แล้วอะไม่ต้องเรียนก็ได้
คือมัน
จริงเหรอ
เออถ้ารวย
เงินไม่หมดเหรอ
ไม่ก็คือถ้ารวยไงแต่ถ้าเงินหมดแสดงว่าไม่รวยไง
อ๋อ อืม
คือถ้าคุณรวยอยู่แล้วคุณไม่ต้องทำงานก็ได้แล้วคุณก็ไปสืบต่อกิจการของพ่อแม่เอา
แล้วคุณรวยยังเออ
ก็ไม่รวยกูถึงต้องตั้งใจเรียน
แต่ที่ผมสงสัยอยู่ ว่าจะยืมสัก200หน่อย
คือถ้าไงก็คุณต้องถามตัวเองนะว่าคุณอ่ะอยากได้อะไรนึกออกป่ะถ้าคุณยังไม่รวยแล้วคุณอยากแบบให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยคุณต้องมีการศึกษา
แล้วคุณอยากได้อะไร
ผมอยากได้
อยากได้คุณอะไรเงี้ย
โอ้ย
แล้วถ้าเกิดแบบรวยคนที่
อ่ะดีเบตละ
รวยอยู่แล้วอ่ะ
ดีเบตแล้วนะเข้าสู่ช่วงดีเบตแล้วนะ
ไม่คนที่รวยอยู่แล้วแล้วเขาไม่ทำงานอ่ะ
รวยอยู่แล้ว คนที่รวยอยู่แล้วแล้วไม่ทำงานก็แล้วเงินเขามาจากไหนอะซอสเขามาจากไหน
ก็มาจาก
มาจากแบบ
แบบอาจจะแบบตระกูลต้นตระกูลของเขาอะไรอย่างนี้
มรดกเหรอเป็นมรดกเหรอ
คือคุณต้องการ
พี่วอเป็นคนเดียวเป็นคนเดียวที่ช็อตพี่วอได้นะ
คือคุณต้องการจะสืบอะไร
ไม่
คือ
กูว่าเปลี่ยนหัวข้อ
สื่ออะไร
นึกออกไหมคือ
ดีดีกว่
เออ
แบบว่า
เดี๋ยวมันจะไปไกลกว่านี้
า
ไม่มันก็แล้วแต่ว่าถ้าบอกว่าพ่อแม่งรวยมากๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
แล้วหมายถึงว่าพ่อเขา
พ่อแม่
อ๋อโอเคโอเค
พ่อที่คนที่
ครอบครัว
ตัวอย่างเนี่ยถ้าบอกว่าพ่อรวยมากๆแล้วก็พ่อตายแล้วก็พ่อก็ส่งสืบทอด
อ่ะ
สมบัติให้ลูก
ยังไง
บอลใจเย็น
บอล
บอล
บอลใจเย็น
กลับบ้านแล้วนะ
ไม่พูดในทางแบบในความเป็นจริงไงก็เกิดแล้วพ่อแบบรวยมากๆเนี่ยแล้วแบบ
ยังไงเงินก็ต้องหมดสักวันน่ะใช้ไปเรื่อยๆไง
ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรก็ส่งมาให้ลูกแล้วสมมติลูกอะไม่แบบว่าไม่คิดที่จะต่อยอดเนี่ย
เออต่อยอด
ยังไงสักวันก็หมดแต่มันจะหมดจริงๆเหรอวะ
ความดี มันไม่หมดหรอกตอนเนี้ย
บอสลองรวยเราลองใช้เงินแบบไม่ทำงาน
มันก็มีคนที่ทำอย่างนั้นอยู่นะแต่ก็ยังไม่หมดเหมือนกัน
ใครวะ
อ่า อ่ะ คุณบีเวอร์
ครับ
คุณเจ้าของรายการอยากจะถามอะไรต่ออีกไหมคะ
คือว่ารายการมึงเจ๊งแล้ว
คือตอนนี้ผมกลัวเรื่องมันไปไกลมาก
ดูเจ้าของรายการทำหน้าเจือนแล้วนะ
ถ้างั้นตัดไปที่ประเด็นน่ารักดีกว่าคุณคิดว่า
แมวลูกี้
แมวลูกี้เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับผม
อ่า
เฮ้ยไม่เอานี่ดีกว่าประเด็นเมื่อเช้าเมื่อกลางวันที่เราไปเซเว่นกับพี่วอ
อ่า
ที่
เรา
มีคนเนี่ย
แล้วทำไมมึงไม่เล่าตั้งแต่แรก
มันพูดได้ใช่ปะ
เอารูปมาเอารูปมา
มันพูดได้ใช่ปะ มันพูดได้ใช่ปะ
มานี่คือคุณวอนารัตมานั่งเนี่ย
เสื้อเรื่องเสื้อ
ไปถ่ายสวัสดีปีใหม่
ทำไมมึงไม่พูดแต่แรก
ให้กูสัมภาษณ์หน่อย
กูไม่รู้จะถามอะไร
พี่อิ๋ว
อ่ะนี่คือรูป
อ่ารูป
เป็นเขาเรียกว่าเสื้ออะไรวะ
เป็นเสื้อสูท
เออเหมือน blazer
เป็นเสื้อสูทที่เขาทิ้งไว้อยู่หน้าเซเว่นนะครับ
งั้นเรา
และเป็นเสื้อสูทที่ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยอะไรเลย
อยู่กลางถังขยะ เนี่ยครับ
เป็นเสื้อสูทที่ว่าใส่ได้อะ
อ่า
คำถามก็คือให้พวกคุณเนี่ยวิเคราะห์กันว่าทำไมเขาถึงทิ้ง
ใช่เขามีเหตุผลอะไรที่เขาทิ้งเสื้อสูท
อ่ะ
ไว้ถังขยะอยู่
อ่ะ
อืม
หน้าเซเว่นที่แบบคนแบบโจ่งแจ้ง
เอออย่างคุณคิดว่าเกิดจากอะไรฮะ
ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
ขนาดก่อนพูดถึงขนาดของเสื้อก่อนดีกว่า
เสื้อเนี่ย
เป็นน่าจะผู้หญิงมีขนาดเล็ก
ผู้หญิง เป็นสีเข้ม
เป็นสีเข้ม
แล้วคุณคิดว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้น
แฟนเขาอาจจะไม่ชอบแล้วก็เลยเอามาทิ้ง
ผมไม่รู้อ่ะ
เอ้ยคุณเหมือนผมเลยมันเป็นอะไรแบบ
ผม มาหาเหตุผลของการทิ้งเสื้อสูทไม่ได้อะ
สัญญาณแทนใจ
อืม
ทิ้งแบบ โยนทิ้งไปอ่ะ
เออทำไมคนเราถึงต้องทิ้งหน้าเซเว่นด้วยอ่ะคุณฮะคุณคิดว่าเหตุผลอะไรในการทิ้งเสื้อสูทของ
รายการดีเบตใหม่ของบีเวอร์
ไม่คือผมกำลังคิดว่าเราต้องพูดถึงเรื่องนี้ทำไม
คุณเข้าใจไหม
<laughs> คุณเจ้าของรายการแล้วเนี่ยคุณเจ้าของรายการพูดเอาใหม่ดีเอาใหม่ดี
คุณเข้าใจไหมคุณแล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงทิ้ง
คุณรู้หรือเปล่า
ผมว่ามันจะเป็นเหตุผลส่วนตัว
นั่นสิแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ของเขาเอง
<laughs> เราอยากรู้ทำไมอ่ะ
ไม่คือประเด็นอ่ะคือเขาจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องทิ้งก็ได้มันยังมีประโยชน์ใน
อ๋อ
ใช่
การแบบไป
มีประโยชน์อยู่
ใช่
ทำอย่างอื่นต่อได้
ผมว่านะ
ทำไมถึงต้องทิ้ง
เสื้อสูทมันมีราคาแพงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาคงจะไม่ทิ้งกันหรอกแต่ที่เขาทิ้งอ่ะน่าจะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบของที่แบบว่าคนรักซื้อให้
ใช่ฮะ อืม คนรักซื้อให้
อืม
ใช่แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเขาก็อาจจะเลิกกันไป
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เลยแบบว่าเอ้ยแบบอกหักมากก็เลยจะทิ้งสิ่งที่มันแทนใจของเขาลงไปในถังขยะตรงเซเว่น
อันนี้คือพิธีกรถูกสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว
แต่เป็นการทิ้งที่ทิ้งขยะหน้าเซเว่นนะ
เขาอาจ
จากภูมิประเทศแล้วเนี่ย
จะไปซื้อขนมจีบซาลาเปาแล้วรู้สึก
อืม
เขาจะทิ้งตรงไหนก็เรื่องของเขาสิคุณจะไปสงสัยทำไมทิ้งหน้าเซเว่นเนี่ย
ว่า
คุณเห็นด้วยไหมฮะ
ผมว่ามัน มันผิดธรรมชาติ
จริงมันผิดธรรมชาติมากๆเพราะว่าจากสถิติแล้วเนี่ยคือถังขยะใช่ไหม
ใช่ผมรู้ผมแบบเป็นห่วงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้นหรือเปล่า
99% คือขยะแห้งและขยะเปียกที่เกิดจากเซเว่น
ผมว่า100%นั่นแหละอย่างเงี้ย
แต่นี่คือ 1% นี่คือเสื้อสูท
เขากำลังดีเบตกันอยู่
น้อยกว่า1%อีก
เออเสื้อสูท
เสื้อสูททรงผู้หญิง
ทรงผู้หญิงด้วยสีเข้ม
อ่ะคุณคิดว่ายังไง
ที่ไม่มีรอยขาด
คุณคิดว่ายังไง
ผมอะตอนแรกตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรกับ
เรา
คนคนนั้น
ระวัง
ผมว่าอาจจะเป็น dying message
เขาอาจจะลืมนี่คิดว่าเขาอาจจะ
dying
<laughs> ใจยิ่ง
ลืม
ไม่
message เลยเหรอ
อาจจะเป็น dying message
คือยังไง
ได้ยิน message ก็คือเหมือนกับมีคน
คืออาจจะว่าคือผู้หญิงตอนนี้อาจจะไปแล้วอาจจะตายไปแล้ว
เออ
ว่าไปไม่หรอก
ใช่แล้วเขาก็แบบว่าทิ้งเสื้อไว้เนี่ยไว้ในเซเว่นเพื่อจะบ่งบอกอะไรเราสักอย่างว่าฆาตกรที่
แล้ว
ไปไกลแล้วนะ
แท้จริงคือใคร
เป็นใคร
ตอนเนี้ยตอนนี้ไปไกลแล้วนะ
แล้วก็จะมีเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง
ใช่
เป็นคนไปเจอ
เออแล้วเด็ก
แล้วเด็กคนนั้น
ตัวเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็ก
เขาก็คือ
หมดละ เฮ้ยเรื่องนี้ดีว่ะกูชอบ
อ่ะเรามาจบประเด็นนี้ดีกว่ามีคำถามคำถามหนึ่งมีคำถามคำถามหนึ่ง
ยังไงฮะ
ที่ถามมาต่อไปที่ไปเห็นว่า
ยังไงฮะ
อยากรู้ว่าถ้าเกิดได้รับเล่นคู่วายกับใครคนหนึ่งในค่ายของเราเนี่ยที่ไม่ใช่คู่จิ้นของเราด้วยนะ
อ่ะฮะ
อยากเล่นคู่กับใครอ่ะเลือกมา
โอ้ยถ้าเป็นใคร
เลือกได้เลยว่าจะเป็นเมะหรือ เมะหรืออะไรนะ
เมะหรือเคะ
เมะหรือเค
แต่เมะหรือเคะคือ
เธอจะเป็นเมะหรือเคก็ได้
โอ้ยผมขอเลือก
ถ้าไม่เลือกพี่วินนี่เขาเตรียมกด report แล้วนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าไอ้นี่ไง
ไม่เอาคู่จิ้นตัวเอง
สมมติเป็นคนอื่นยกเว้นพี่วิน
แต่ว่า ยกเว้นพี่วินใช่ไหม
อ่า
ใช่
โอ้ยยากมากๆผมขอเลือก คือมันไม่มีแล้วอ่ะคือมันไม่มีใครที่แบบว่า
นี
ที่ผม
ตบตบดีนะ
่
ไม่หมายถึงว่า
moment นะฮะ moment
คือผมนึกไม่ออกแล้วไง
พี่วินยิ้มนะพี่วินยิ้มอยู่นะพี่วินกำลังยิ้มอยู่
ไม่ คือจริงๆคือใครวะ คือผมรู้สึกว่าผม
กูจะไปรู้ไหมว่าใคร
อยากเลือกคนที่แบบว่านิสัยตรงกันข้ามมันนึกออกปะ
อ่า
อ่ะตัวเองเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ hyper ใช่ปะก็อยากได้คนนิ่งๆใช่ไหม
มันดู
อันนี้คือคำชมใช่ไหม
บอลเป็นคน hyper อยากได้คนนิ่งๆใช่ไหม
เป็นคนมีพลังงานเยอะดีกว่า
เป็นคนมีแบบสามารถที่เอาบอลอยู่ใช่ปะ คิดว่าใคร
อ่ะ ใครวะ
ไอ้ปัดนะ
โอ้
โอ้ hyper คู่
โอ้
ไอ้ปัดจะแรงกว่าไงอาจจะแบบว่า
โอ้ เอาอยู่อ่ะ
อืม
อ่ะใคร
ผมว่าอาจจะต้องเป็นหยินอนันต์
เออมีคนพิมพ์นะมีคนบอกว่าอนันต์
อ๋อเออว่ะ
มีคนพิมพ์มาเต็มเลยว่าอนันต์
อ่ะเนี่ยอนันต์
เนี่ยมาอยู่ด้านมาเลย
อ่ะ มาน้องบีเวอร์
ทำไมฮะ
เจ้าของรายการ
คำถามว่า
แต่ว่าปัดอ่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันใช่ปะ
ใช่
อ่ะ
ผมรู้สึกว่า
มีสิทธิ์เลือกตอบได้
มันเลือกตอบได้ใช่ไหมแต่ผมควรจะมาเลือก
ไม่เลือกตอบปัดโอ้แรงมาก
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
แรงมากอ่ะ
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นแสดงว่าคุณดูมีอนาคตอยู่นะ
ไม่ผมรู้สึกว่าปัดอะรู้สึกว่าเขาอะ มีอนาคตที่ดีอยู่แล้วในการแบบว่า
ว้าว
บริหารคลินิกแถวบ้านเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาคงอาจ้จะไม่เลือกผมอะไรเงี้ย
โอ ยัวเดน
PR เก่งนะเป็น
เออ
PR ที่ไม่เสียตังค์
ใช่แบบตอนนี้คือคลินิกเขาคงจะรวยไปแล้วฮะตอนนี้
อาจจะเลือก
เลือกใคร
เลือกใครอ่ะเลือกมาหนึ่งคนคนข้างๆเหรอ
ไม่ดีกว่าคนข้างๆน่าจะมีเจ้าของเขาน่าจะห่วงอยู่
อ่ะ
เพราะเขาไปนั่งอยู่ตรงนู้น
เลือกบูมอ่ะ
เจ้าที่แรง
ไออันนี้บอกยังว่าบูมเป็น
ไม่ยัง
ไม่มี
บูมจุฬาเหรอ
อ๋อไอ้บูมอ๋อบูมจุฬาอ๋
อ๋อใช่ไอ้
น้องบูมจุฬา
อไม่
บูม
ก็ได้นะน้องบูมยังไม่มีคู่เลย
มึงเป็นสไปดี้เหรอวะ
น้องบูมยังไม่มีคู่
อ๋อ
ถ้าผมเลือกนะฮะผมจะเลือกแบบน่าจะ พร้อมเพย์
พร้อมเพย์
เพราะว่าพร้อมเพย์มันน่าจะ
โอ้ยชะตาขาด
คือพร้อมเพย์ถ้าผมเล่นกับเขาผมคิดว่าผมคงต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะให้ผมจะให้เขาพูดอย่างเดียวพอเพราะน่าจะพูด
ชะตาขาด
อืม
เก่งนะผมก็ยืนอยู่
เหมือนอ่ะก็เหมือนเดิมก็เหมือนกระปัด
เหมือนไอ้ปัดอ่ะนะโอ้ยไม่แต่ไอ้ปัดมันคือพูดแบบไม่มีสาระนะเข้าใจไหมเพราะมันยังมีสาระอยู่บ้าง
อ่ะ
โอเคอ่ะตามคุณบอก
ไม่น่าจะถามเพราะว่าเขาก็น่าจะมีคำตอบอยู่แล้วว่าก็น่าจะเป็นคนเดิมใช่ปะหรือว่ามีคำตอบไหม
โอเค แล้วสมมติถ้าไม่ใช่หยินอนันต์ อันนี้ถือว่าแบบว่า exclusive เลยนะเนี่ย
เออไม่เอาดีกว่าไม่อยากตอบอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ่ะอยากฟังหรือไม่อยากฟัง
ให้เขาพิมพ์ว่าอยากฟังหรอ
ไม่เลือกทำไมผมต้องเลือก
เออเขาไม่เลือกเขาบอกทำไมผมต้องเลือก อีกหนึ่ง moment เขาไม่อยากเลือก
อ่ะถ้าสมมติต้องให้เลือกไง
ถ้าสมมติต้องให้เลือก
ก็ไม่เลือกใช่ไหม
ก็ไม่เลือก
ผมอยู่เหนือกฎ
อยู่เหนือกฎเกณฑ์
ชอบว่ะ
ของรายการคุณ
โอ
เฮ้ย้
ใจร้ายว่ะ
รายการของคุณมันคือ subset ของพี่วอยอีกที
อ๋อ
เขาไม่เลือก คำตอบของพี่วอคือ
อยู่ในเครือ
ไม่เลือก
ไม่เลือก
แล้วบินว่อนก็อยู่ในเครือผมเหมือนจริง
ใช่ <laughs> อยู่
ไม่แต่ไปแต่อวดดิของเรามีอะไรของมีว่อนมีอะไร
ผมมีโดรนอ่ะแล้วให้กู
อืม
spoil ทำไมเนี่ย เขารู้ก็หมดแล้วนะว่ากูมีโดรน
ก็คือแบบอ๋อก็คือรายการคุณถึงกับมีงบในการเหนือถึงกับบินโดรนเข้าไปแล้วใช่ไหมเอ้ยงั้นคุณแบ่งเงินมาให้รายการผมบ้างก็ได้นะ
ใช่ คือเงินมันเหลือ นี่คือคุณอาจจะไม่รู้นะว่า 50% ของบริษัท Rookie Thailand เงินมาอยู่ที่รายการผม
บินว่อนอ่ะนะ
เออใช่
เขาเอาไปทำไม
มันน่าจะเป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่ง
ลูกี้ไทยแลนด์ไม่ใช่บริษัทครับ
เฮ้ย Rookie Thailand คืออะไรฮะ
มันเป็นผู้คน
คือค่ายครับ
อ้าวนึกว่าจะตอบว่าผู้คน
เออบริษัทคือ
บริษัทคือ New
ไม่ใช่แล้ว
Balance ไม่ใช่
ผมจะฟ้อง
ควรจะผมจะฟ้อง
คุณว่าคุณ เรียก
ชื่อบริษัทผิด
ค่ายเป็นบริษัท
โอ้ย
นี่เขานักกฎหมายนะ
อะไรกินเนอร์วะอะไรกินเนอร์วะ
เขานักกฎหมายนะ
Beginner Perfect
มีกินเนอร์
ใช่ปะ Beginner Perfect นะพี่หมอใช่
ตอนนี้มีคนถามว่าพี่อินอยู่ไหนพี่อินอยู่หน้าเซฟ
เอ้า
ใช่ใช่ปะ
ถามใครเนี่ย
ใช่ครับพี่
ถามแล้วก็ตอบเอง ให้กูพูดเลย
โอเค
มาเรามาดีเบตกันสักหนึ่งเรื่อง
ดีเบตอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าผมประเด็น
วันนี้เราเป็น One Day with Beaver นะ
ไม่เป็นไรผมเทคโอเวอร์
อ่ะถามเจ้าของรายการ
คุณคิดว่า
เอ้ยเอาเรื่องชุดนักเรียนนะ
ไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยผมชอบนะเรื่องเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะแบบอาจจะเรื่องละเอียด
เราจริงจังไหมวะ
เอาจริงจัง
อ่อนก็ได้
เออเอากลัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนดีกว่า
เออใช่ใช่
เราอยากให้แบบกลาง
เอาเราข้ามไปแล้วกันเรื่องนี้
มาคุณคิดว่า
ๆการอะไร
การตกปลาแบบเป็นกีฬาเนี่ยอ่ะผมว่าน่าจะเข้าทางวรรณรัตน์ การที่แบบ
แต่ว่าคุณถามคนนี้ใช่ไหม
แต่คือมึงถามกูนะ
เออ ไม่กูจะบอกฟังกูจะบอกกันไงว่ามันคืออะไรการตกปลาเป็นกีฬาถ้าพูดผิดคือบอกนะ คือการที่เราตกปลาเว้ยแล้วเรา
อ่า
วีนมีคนบอกว่าอยากให้วินอยู่ในเฟรม
ถ้าสมมติว่า เราไม่
นี่
สมมติว่าเราขนาดหรือไม่ได้ใช่ใช่ไหมใช่ขนาดปะ
ขนาด
ขนาดไม่ผ่านเนี่ยเราต้องปล่อยทิ้งเว้ยเราต้องปล่อยคืนถูกปะ
ขนาดปลาที่เราต้องการใช่ไหม
เออ
อ่า
เราก็ต้องปล่อยทิ้งแล้วเขาบอกว่าการตกปลาอย่างเงี้ยมันคือการตกปลาแบบเชิงอนุรักษ์ คุณคิดว่ามันเป็นการอนุรักษ์ยังไงวะ
ระบบนิเวศปะ
แล้วเออฮะ
ระบบแบบว่าสมมติว่าถ้าในทะเลเนี่ยอัตราส่วน
อ่ะฮะ
3x8อะไรเงี้ย จากการคำนวณพื้นที่อ่ะสมมติมาได้ประมาณ1 ล้านมิลลิเมตร
อ่าฮะ
แล้วสมมติถ้ามีปลาเยอะเกินไปอ่ะมันก็จะแย่งกันกินแย่งกันกินแย่งกันกินแล้วในปลาก็อาจจะปลาตัวเล็กก็อาจจะสูญพันธุ์ได้
อ่าฮะ มึงตอบตรงกับที่กูถามหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ตอนนี้ยังไม่เข้าใจคำถามเลย
ไม่อ่ะสมมติว่าการตกเขาบอกว่าการ
อ่ะ
มีคนบอกว่าบอล
ที่เรา
เข้าใจ
ยึดรายการแล้วนะตอนเนี้ย
ตกปลาอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าขนาดแม่งเล็กไปหรือแม่งใหญ่ไปที่เกินที่กฎหมายกำหนดเงี้ยแล้วเราปล่อยคืน
เข้าใจเข้าใจ ให้ drop มันลงไป
เออแล้วการที่แม่งปล่อยคืนมันคือการอนุรักษ์เว้ย ยังไงฮะ ทำไม
อาจ
อ๋อ
มันถึงเป็นการอนุรักษ์
จะเป็นมันอาจจะเป็น
เข้าใจแล้วฮะ
สมมติแบบที่เคยเห็นอะมันจะเป็นกุ้ง
อืม
ที่เคยเห็นนะมันจะเป็นกุ้งที่แบบมีไข่อยู่ในตัวแล้วเขาจะตัดหางแบบคลิปนิดนึงอะคลิปเป็นการคลิปหาง
อ่ะฮะ อ่ะแล้วยังไงต่อ
เพื่อแบบทำสัญลักษณ์ว่าตัวเนี้ยกำลังฟักไข่อยู่
เออกำลังออกไข่อยู่เป็นตัวแม่
เออแล้วเขา drop ลงไปเพื่อให้มันได้ไปแบบแพร่พันธุ์ต่อ อันเนี้ยน่าจะเป็นการอนุรักษ์หนึ่งแบบว่าให้มันได้ไปแพร่พันธุ์ต่อเพราะว่าอย่างไอแหของชาวประมงอ่ะแต่ละประเทศอ่ะแต่ละประเทศอ่ะเขาจะมีเรื่องรู
เขาก็ทำขนาด
รัว
ขนาดของรูว่า
ใหญ่พอที่จะให้ปลามันว่ายออกไปได้
ให้ใหญ่ แต่ของไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเล็กกว่าชาวบ้านเขา
เชี่ยความรู้แน่นมาก
สาระมากวันเดวิดบีเวอร์วันนี้มีสาระมากค่ะ
ผมมองว่าเป็นการอนุรักษ์
อืม
เป็นการอนุรักษ์
เพราะว่าให้โอกาสปลาที่มันไซส์ยังไม่ถึงอ่ะได้เติบโตแล้วก็ไป
ได้ไป ได้เติบโต
ได้เติบโตเต็มที่
วางไข่
ส่วนตัวใหญ่ก็แบบ
ได้อีก
แต่คือต่อให้เราตกปลาเนี่ยแล้วแม่งกินตะขอลงไปเลยแล้วเราก็ปล่อยลงไปแต่ปลาก็ยังเจ็บอยู่ดีใช่ไหม
เจ็บ
ก็
อาจ
เจ็บเจ็บ
เจ็บ
จะเจ็บ
เจ็บ
ใช่
แล้วมันถือว่าเราเป็นการทำร้ายปลาไหม
อาจจะ ก็ถือเป็นการทำร้ายปลาแต่ว่าถ้าเกิดเราตกเพื่อการหาอาหารเราก็คงจะให้เกียรติมันโดยที่ให้มันไปเติบโตก่อนเราจะเลือกปลาที่เราแบบไซส์พอเหมาะเท่านั้นที่เราจะกิน
ก็ถือเป็นบาปอย่างหนึ่ง ที่ต้องการ
อืม
อย่างมีค่า
อืม เข้าใจไหมฮะทุกคน
โอเคมาบีเวอร์
ส่วนเรื่องต่อไปนะครับผมที่เราจะพูดกันก็คือ
ยังมีอีกอะครับ
ผมจะไม่ปล่อยให้รายการจบแค่นี้
เราจะไปตะลุยกองถ่ายตรงฝั่งนู้นไป
เมื่อกี้เขาส่งซิกแค่ไปทางนู้นนะฮะ
ไม่สำคัญ การกองถ่ายไม่สำคัญ
ตอนเนี้ยตรงเนี้ยสนุกแหละ
บีเวอร์เอาไงเจ้าของรายการ
ผมแล้วแต่ทุกคนเลยครับ
แบตจะหมดแล้ว
คุณคิดว่า
มาพาบีเวอร์ไปตะลุยดีกว่ามา ไม่จบ
เราเนี่ยควรที่จะ
จับกูไปไหน
Explore ภาษาไทยคืออะไรวะ
สำรวจ
สำรวจ
ค้นหา
สำรวจ
ค้นหา
โลกอื่นโลก ดาวอื่นหรือว่าเราควรจะสำรวจใต้น้ำ
ดาวอื่นที่
เอาใต้น้ำให้ครบก่อน
เพราะว่าใต้น้ำเนี่ยเราก็ยังสำรวจได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
มันมีจุดที่เราเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมผมเคยดู
อืม อืม
ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะจำไม่ได้
5-10%
5 ถึง 10% ของ
5-10% ที่เรา
มหาสมุทร
ของทะเล
สำรวจ
อืม
มหาสมุทร
ทำไมเราควรจะสำรวจให้แบบครบ100%ก่อนไหมถึงจะไปดาวดวงอื่นหรือว่าเราควรจะแบบว่าเฮ้ยช่างแม่งอะดาวดวงเนี้ย fuck it ไปหาดาวดวงอื่นดีกว่า
แล้วทำไมไม่ทำพร้อมกัน
มันไม่ได้เลย
อาจจะ
มันคนละโปรเจกต์กันป่ะมันเหมือนคนละแบบ
งบ ประมาณเอ้ยเออว่ะแต่ถ้าอวกาศก็เป็นนาซาใช่ไหม
เหมือนคนละบริษัท อืม
ถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณต้องเลือกเนี่ยคุณคิดว่า
<laughs> ทำไมผมต้องเลือกผมเลือกทั้งคู่ได้ป่ะ
เรา ไม่ได้ดิ
อ๋อไม่ได้อะ
เออคุณต้องให้ความสำคัญอย่างหนึ่ง
คุณ ต้องคิดถึงจุดประสงค์ว่าเขาไปสำรวจเพราะอะไร
อือฮึ
สำรวจทะเลเพราะอะไรเพราะว่าต้องการเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆแต่ว่าที่เราออกไปนอกโลกอ่ะเราต้องการจะรู้ว่า
สัตว์ใต้ทะเลที่เราไม่ เรามีดาวที่เราสามารถอาศัยอยู่ได้หรือเปล่า
สิ่งใดมันยังมี ทรัพยากรหรือเปล่า
มีเอเลี่ยนจริงหรือเปล่า
แสดงว่ามันก็เป็นการทำนายได้ว่ามันว่าเป็นหินว่าแบบว่าโลกใบเนี้ยแม่งจะแบบอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่แล้ว
เราถึงจะต้องหาดาวอื่น
แน่นอน แต่อายุขัยโลกตอนนี้มันอยู่ได้อีกประมาณ
ในอนาคต
น่าจะอีกนาน
4,500 ล้านปีแต่ว่าด้วยแบบมนุษย์เผ่าพันธุ์ทรัพยากรเยอะเกินไปทำให้มันอาจจะเร็วกว่านั้นเยอะ
อืม อื
แล้วมนุษย์ก็เป็น
ม
นิสัยมันเหมือนมะเร็งอยู่แล้วอะ
ยังไงฮะ
เข้าใจไหมก็คือ
กูฟังมาหลายรอบมากอะยังไงฮะ
ทำลายดาวตัวเอง
อืม
แล้วก็ย้ายไปดาวอื่นเหมือนแพร่พันธุ์
ไปดาวอื่น เข้าใจ
กัดกินเซลล์นี้จนหมดแล้ว
เซลล์ของดาว
มนุษย์คือเห็นแก่ตัว
นั้นไป
แต่ไม่ใช่ว่า
เห็นด้วยไหมมนุษย์เห็นแก่ตัว
ไม่เห็น ไม่รู้
ไม่หรอกมั้ง
ไม่หรอกมั้งไป
ไม่ทุกคนหรอกมั้ง
ไม่
บีเวอร์ไป
ใช่
เชื่อพี่
เห็นแก่ตัวมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์อยู่
วันนี้เราพอแล้วแหละ
ใช่
แล้ว
อ่า
โอเคครับทุกคนเราก็
ไม่งั้นจะไม่จบ
วันนี้เราก็ได้ความรู้ไปเยอะมากนะครับ
มาเปิดกล้องไลฟ์เพลงต่อ
ได้ความรู้ไปเยอะมากจริงๆ
เราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะ เจฟกับเซฟ อีกแล้ว
ซึ่งเราสัมภาษณ์แล้วเมื่อกี้นะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันมีสาระเยอะมากเพราะเราอยากแบ่งไปดูคนอื่นบ้าง
เดี๋ยวเซฟ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวไป
พูดได้เหรอว่าอันนี้เราอยู่กันตั้งแต่กี่โมง
เดี๋ยว ไม่คุณมากี่โมงผมมาทีหลังผมไม่รู้
เดี๋ยวไปที่เดิมดีกว่า
โอเค
ที่เดิม
มา
เดี๋ยว จริงจังปะเนี่ย
อันนี้คำถามคืออะไรนะครับ
1 2 3มา
โอเคครับคำถามก็คือนะครับผม เมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้านกันนะ
มัน
สัมภาษณ์วีเวอร์ดิ
ไม่ผมได้เพราะผมก็มีคำถามจะถามคุณเหมือนกันนะครับ
อ่ะสัมภาษณ์บีเวอร์ได้วันนี้เป็น One Day with Beaver
ก็ถามว่าอะไรดีวีเวอร์ วันนี้สอบเป็นไงบ้าง
อันนี้เรื่อง insight เลยนะก็ทำได้ผมทำได้มันจะไม่บอกรายละเอียดอะไรกันเพราะว่า
ทำได้ เพราะว่าทำได้
อาจจะไม่เข้าใจ อะไรฮะคุณถามคุณเจฟดีกว่า คุณเจฟรู้สึกไงบ้างที่บอกว่ารู้จักกับคุณตู้เซฟครับอ่ะตอนนี้นะครับ
เหมือนจะรู้สึกผิดนิดหน่อย
บอกว่ามาช่วยกันเมาส์วีรกรรมของคุณตู้เซฟหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ระวังนะ
น่ากลัวเลยนะ
เฮ้ยพูดเลยรายการนี้พูดได้ของผมเองนะผมรับ
พูดเลย
ก็ วันนี้ครับตู้เซฟลากเจฟมา6 โมงนะครับคือตู้เซฟอะมีถ่ายที่นี่8 โมงแล้วเจฟว่าต้องถ่าย11
อ่า
โมง
อืม
ตู้เซฟบอกว่าไม่มีเพื่อนลากเจฟมาตั้งแต่6 โมง
อ๋อ
มาถึงนี่แต่ว่า
แต่ คุณไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอโอเคโอเคเอ้ยผม
<laughs> เออ
ไปต่อไม่ถูกเลยนะ
จำโอเคโอเค
ก็เป็นพี่กับน้องไง
ใช
อ๋อโอเคโอเค
่
แต่มันปีนเกลียวไง
อ่ะต่อ
ไม่เราเล่นอ่ะต่ออันนี้พูดไม่ไหวแล้ว
อ่ะต่อ
ครับก็ได้ถ่ายจริงๆบ่าย 2ครับแค่นั้นแหละฮะ
อืมก็คือเซฟแกง
ก็
แกง
แกงเจฟ
ไม่เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้
เรียกมาทำไม
เนี่ยมันได้คิว11 โมงตัวนี้ได้คิว8 โมงใช่ไหมแล้วก็เลยแบบมาตอนเช้าแล้วมึงมันไม่กลัวว่าจะไม่มีใครมาตอนเช้าแบบคุยด้วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่คนอื่นๆไม่รู้มากี่โมงกัน ทีนี้เจฟพวกเนี้ยกูคิวถ่าย8 โมงแล้วเดี๋ยวกูรับที่บ้านมึงตอน7 โมง
เออ
อ่ามีไปรอที่บ้านด้วยนะ
เออ
มันอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
เอาอยู่อ๋ออยู่ด้วยกันโอเค
หมายถึงที่นี่ที่สตูกับที่เนี่ยใกล้กันกับเอ้ยสตูกับบ้านมันใกล้กัน
อ๋อเหรอ บ้านของเจฟโอเค
อยู่ใกล้สตู
ถูกต้อง
โอเค
แล้วทีเนี้ย ตอนเช้าเลยเจฟก็ไลน์มาถามว่า สรุปว่ามึงจะมาถึงบ้านกูกี่โมง
อืม
อืม
ผ่านไปประมาณ5 นาที
มันก็โทรมา
ตึง ไม่ได้โทรมาอะไรบอกว่ามึงกูเพิ่งตื่นตอนนั้นก็เวลา7:45
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคผม
แล้วอะไรไงแล้วกูก็ตื่นมาเก้อไงตื่น6
เข้าใจ
โมง
อ่า
ซึ่งเร็วกว่ามัน
ก็คือสรุปก็คือคุณน่ะถ่ายที่หลังแต่คุณต้องตื่นก่อน
ถ่าย10 โมงเออถ่าย10 โมง
ตื่นก่อนเพื่อมาหากับคุณตู้เซฟ
รอมันรับ
โอ้โหทำไมคุณตู้เซฟคุณอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เขาก็เต็มใจที่เขาจะมา
เออ
อ่า
มึงพูดสิว่ามึงไม่ได้เต็มใจ
โอเค รูปหัวใจ
แกงมากแกงมากโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะบีเบอร์ตอนนี้เราเหลือใครบ้าง
เดี๋ยวใครอ่ะ
เหลือขอพร้อมนิดนึงไหม
พร้อมอ่ะ พี่ปอนนะพี่ปอน
อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะเออเอออ่ะเรียกมาเรียกมาเรียกมา
เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ ราชภัฏพร้อม
ราชภัฏราชภัฏ มาช่วยปิดรายการหน่อยครับ
มาปิดรายการเร็วๆเอ้ยมากูเชิญมึงมา
<laughs> มีคนเรียกร้องราชภัฏเต็มเลย
เรียกเวลาอยู่
อ่า ตอนนี้นะครับคือพร้อมเขาแบบอาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะก็เราออกกำลังกายอยู่นะครับผม ไปเป็นพี่ส้มหน่อยพี่ส้มสวัสดีครับ โอเคตอนนี้น่าจะทุกคนน่าจะแบบว่า นะครับน่าจะเหนื่อยแล้วนะก็อาจจะขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับก็
จบรายการแล้วเหรอ
ไว้โอกาสหน้า
อันนั้นเข้าเซตอยู่เนาะมันถ่ายไม่ได้ครับ
ใช่ยินไทยอยู่แต่ว่าเราอยากจะให้ดูก็น่าจะให้ดูไม่ได้ครับผมก็ติดตามสามารถติดตามทุกอย่างได้ในทาง แฟนเพจ Rookie Thailand ของทุกช่องทางครับผม ก็ส่วนวันนี้ก็
อืม
นะ
ใครคิดถึงเดี๋ยวถ่ายรูปลงให้ด
ครับผมูที่ใครคิดถึงใครก็สามารถ
คอมเมนต์เหรอ
ยังไงดีอะคอมเมนต์มาได้หรือว่าคอมเมนต์อาจจะเป็นในโพสต์ที่เราจะลงในต่อไปครับผม
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันวันนี้นะครับผม
อืม
บ๊ายบายครับ
พร้อมขอเสียงหน่อยมาตัวไม่ได้ก็เสียงมาได้มาเสียงขอเสียงหน่อย